ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ข้าวโพดนะครับ ก็ได้ออกดอกนะครับ ออกดอกออกฝักนะครับ ฝักอ่อนนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงการผสมเกสรของข้าวโพดนะครับ ซึ่งข้าวโพดก็จะมีเกสรตัวผู้แล้วก็ส่วนตัวไหมจะเป็นเกสรตัวเมียนะครับ หลักการของเขานะครับ การผสมเกสรก็คือเขาจะใช้ เกสรตัวผู้ก็จะร่วงลงมานะครับ มาผสมกับเกสรตัวเมียด้านล่างนะครับ โดยจะมีลมนะครับ เป็นตัวนำพาให้เกสรร่วงลงมาผสมนะครับ ผสมเกสรกันนะครับ นะครับผมนี่ครับ นี่คือเกสรตัวผู้นะครับ ส่วนไหมก็คือตัวนี้นะครับผม คือหลักการของเขาก็คือจะเดี๋ยวผมจะหักเกสรตัวผู้เลยนะครับ นะครับเขาก็จะร่วงลงมานะครับ แล้วก็มาผสมกับตัวไหมด้านล่างประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าฝักข้าวโพดฝักไหนนะครับ ที่การผสมเกสรไม่สมบูรณ์นะครับ เมล็ดที่อยู่ข้างในเขาจะไม่สมบูรณ์นะครับ เขาจะแบบ เมล็ดไม่เต็มนะครับ ไม่เต็มฝักนะครับผม ไม่เต็มฝักก็จะแบบเหมือนแหว่งๆเหมือนคนฟันหลอนะครับผม นะครับ โอเคครับผม ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ